เกม This or That ครับผม เย้
อ่า
เย้
แรก
กติกาง่ายมากอุ๊ยของเล่นใหม่มาชอบ
ทำยังไงต้องรู้ว่ามีไหม
ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยเล่นกับใครเลยนะไอ้กรอบมาแบบเนี้ย
ใช่ นี่คือนี่คือคนแรกจริงๆนี่คือคู่แรกจริง
นี่คือคำแรก
เรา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 เข้าไป
โอเคกติกาไม่มีอะไร
ถ้าถ้าอืม
กติกาไม่มีอะไรยากนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ชนกล้องหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเป็นคำสองคำมาให้เลือกแล้วก็คือพยายามเบียดเสียดกันไปอยู่ใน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 วงนั้นเนาะโอเคนะโอเคนะครับผมข้อแรกครับหมาหรือแมวครับอ๋อเขาไม่ชอบไม่เหมือนกันยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับทำไมถึงแบบก้าวถึงชอบแมว
ยังไงไหนซิเออ
ก้าวถึงชอบหมา
จริง
อากาศจริงๆก็ชอบหมดนะ
จริง จริงๆชอบหมดถ้าเป็นผู้ชายรักสัตว์ทั้งคู่เลยแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยบางทีแมวมันมีเคมีบางอย่างที่ผมอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเฮ้ยมันมีความคล้ายผมเมื่อก่อนคือแบบว่าเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยพอเราต้องไปเอาใจคนอีกฝั่งนึงอ่ะเฮ้ยมันลำบากมันยากเหมือนกันนะเหมือนเราคุยคนเดียวอ่ะใช่ใช่มันก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากเอาชนะมัน
เออ
อยากเอาชนะ
อยากเอาชนะใช่
คือผมว่าเคยเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงหมาก่อนแล้วตายไปแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าก็แบบเหมือนเราผูกพันหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ที่
ครับผม
alert อะแบบ alert ตลอดเวลาแล้วก็แบบว่าชอบให้แบบมีอะไรวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบชอบอะไรที่มัน alert อย่างแมวอย่างเงี้ยบางทีเราแบบเฮ้ยเราไม่รู้มันหายไปไหนอะแล้วเราก็จะเป็นคนที่ alert เองเราก็ต้องตามหามันเองอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้หมาเพิ่ม
อะไรนะ
อยากได้หมา
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ไม่มีเวลาดูแลถ้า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 ไม่มีเวลาดูแลจะไม่จะไม่เลี้ยงเพราะเราเราอยากให้เวลาที่เรามีกับมันได้เยอะที่สุด
ครับ
อืมโอเคครับอ่ะข้อต่อไปครับง่ายๆชาหรือกาแฟครับอ่าใส่กาแฟว่ะพี่กวงเหมือนเป็นชาวดอย
งั้นต้องถามว่ากาแฟแบบไหนกาแฟแบบไหนกันกาแฟแบบไหนกัน
เออ
เขากาแฟดำครับล้วนครับเป็น drip ก็ได้เป็น fresh ก็ได้จะเป็น specialty coffee ก็ได้หรือจะเป็นกาแฟดำปกติก็ได้ครับไม่กินหวานเลยครับผม
ผมผมผสม
อัพกินอัพกินกาแฟสูงสุดวันละกี่แก้วครับติดขนาดไหน
คือถ้าปกติก็สองสองแก้วครับสองสองถึงสามแก้วไม่ปกติไงวันปกติไงถ้าไม่ปกติก็สามารถไปได้เรื่อย
คุณอย่ามาโกหกคุณอย่ามาโกหก
แฉกันตั้งแต่เรื่องกาแฟเลยเหรอ
นี่ถามผมนะออกกองกับเขามาสูงสุดวันเขาห้าแก้วนะ
ก็ก็แทบช็อตเหมือนกัน
เหมือนพี่เหมือนพี่ชายผมข้างล่างคนนี้เลยครับวันละห้าแก้วน่ะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้าคุยเรื่องกาแฟเนี่ยย้ายมาทีมเราเลยฮะเราอยู่ทีมกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาที่กินในรถก่อน
<laughs>
โอเคเก้าเหรอครับเก้าเก้าเก้ากินกาแฟแบบ
โอเคข้อต่อไป เอาเก้าก่อนเก้าก่อน
ผมผมเป็นผสมนมนะ
ไหนนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ผมจะเป็นสูตรเอสเปรสโซ่ช็อตผสมนมแบบบ้านเราเลยเรียกว่า
เอสเย็นเอสเย็น
ถ้าเอสเย็นเอสเย็นนะเอสเย็นหวานน้อยถ้าไปสั่งตามโรงแรมหรูๆอะไรเงี้ยก็จะได้เป็นช็อตมาใช่ไหมแต่ถ้าบ้านเราก็จะเป็น
เอสเย็นเอสเย็น เอสเย็นอ่า
ผสมนม
แบบไทยชา
ซึ่งเอ้ยอันนี้เราถามนิดนึงถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลาสั่งเอสเย็นแล้วได้แบบนั้นน่ะสำหรับสำหรับอัพที่เป็นสายกาแฟดำเนี่ยรู้สึกยังไงเวลาได้ยินเอสเย็นแล้วได้แบบเอสเย็นแล้วใส่แบบใส่นมใส่อะไรมาแบบเนี้ย
เพราะผมผมเป็นคนผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยกินนมอยู่แล้วอะครับคือผมไม่ชอบ
เซ็งไหม อ๋อโอเคโอเคไม่มีปัญหานะโอเคโอเคโอเค
กินแล้วมันกินแล้วมันแบบของไม่ดีอะก็เลยแบบ
อืม
อืดกินแล้วมันจะท้องอืด
เออมันก็เลย ก็เลยไม่กินเลยครับผม
ครับผม
โอเค
แต่ว่าแต่ว่า
ตอนนี้
ต่อเลยครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนเอสเย็นเนี่ย
สองพันคนแล้ว
กินผมกินอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะเพราะพ่อผมชอบมาก
อืมอืม
อืม ครับผมสวัสดีสองพันคนด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
อย่าลืมทำไงป๊อปไลฟ์ เอ็ก KaoUp นะคะไปค่ะไปไปกินคุยกันอ่ะข้อต่อ
ไป
หรือว่าจะไปคุยกันในแฮชแท็กของไลน์ในเก้าอาร์ก็ได้นะครับ
คุณมาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ
ครับ คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบว่าผ่อนคลายเนาะเพราะเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยมันจะแบบว่า นี่นิดนึงแบบ
<laughs>
พอแล้วเนี่ย
ความที่เรา
พอแล้วเนี่ย
ผ่อนคลายผ่อนคลายกันให้เต็มที่นะครับทุกคน
โอเค
ผ่อนคลายกับชากาแฟกับหมากับแมวอะไรก็ได้ผ่อนคลายให้เต็มที่ไปก่อนเลยนะฮะ
ครับข้อต่อไปนะครับ เป็นคนกลางวันหรือเป็นคนกลางคืนชอบอะไรมากกว่ากัน <laughs> กรอบมันเล็กไปเนาะ
<laughs>
โอเค อัพอัพถ้าไปถึงชอบกลางวันแบบว่าเป็นแบบหนุ่ม daylight เงี้ยหรอ
ผมชอบแสงเวลาเวลามีแสงแล้วมันรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรมันมันมันตื่นตัวกว่า
อ่า
ตื่นตัวกว่าแต่ถามว่ากลางคืนได้ไหมก็ได้เหมือนกันบางทีก็ชอบทำงานกลางคืนแล้วแต่อารมณ์อะครับ
แหมแต่เวลาคุณทักมาหาผมนี่กลางคืนทั้งนั้นเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
นะตอนเช้าตอนเช้าเอาเวลาไปทำสื่อกินกาแฟอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เบื่อของผมนะเบื่อเบื่อกลางวันนะทุกวันนี้ทำงานก็คือเราตื่นแต่ตีห้าตีสี่ตีห้านะแล้วทำงานแต่เช้าเรามีโอกาสสัมผัสเราตอนเช้า เยอะแล้ว
ก็เลยอยากมากลางคืนบ้าง
ก็เลยอยากสัมผัสกลางคืนบ้าง
อ่า
อ่าโอเคงั้นเราขอถามต่ออีกแค่นิดเดียวนะอัพฮะถ้าในเมื่อเราเป็นคน day ใช่ไหมคนกลางวันกิจกรรมอะไรที่เราชอบสุดในตอนกลางวันหรือตอนเช้าส่วนเก้าฮะกิจกรรมอะไรที่ชอบที่สุดในตอนกลางคืนครับ ชอบทำอะไรมากที่สุด
ผมก็จะเป็น กินกาแฟครับผม drip drip กาแฟเลยแล้วก็แล้วก็
โอเค
แล้วก็ขอแก้วหนึ่งขอแก้วหนึ่งเราได้เวลาแบบอยู่คนเดียวอ่านหนังสือแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวก็ได้แป๊บเดียวอันนั้นคือคือ
อืม
โอเคละเรา พร้อมละเราพร้อม
quality time อืมอืม
ชาวคุณภาพคุณภาพ
อะไรนะ
เก้าครับตอนกลางคืนฮะ
ไม่แต่ว่าเราออกกำลังกายคือไม่ได้ออกนะแต่ว่า แต่ว่าเหมือนแบบเราชอบเราชอบอารมณ์ชอบ feeling ช บ mood แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
เข้าใจเลยฮะเห็นด้วย
ของผม
เก้าครับตอนกลางคืนชอบทำอะไรฮะ
ตอนกลางคืนนะครับผมจะ เวลากลางคืนผมก็จะดูหนังเล่นเกมถ้ามีอะไรมากแบบว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานเนี่ยกลางคืนเนี่ยเป็นเวลาที่คิดงานแล้วมันแบบหัวแล่นที่สุดสำหรับผมนะ
แบบเออ
ใช่
อืมโอเค
ตอนกลางคืนนะมันเป็นเวลาของความครีเอทีฟ
creativity เออ creativity
ครับ
โอเค
ประมาณนั้น
ครับผมอ่ะข้อต่อไปเดี๋ยวเราไปอะไรน่ารักน่ารักดีกว่าอันนี้อ่า นี่ love song หรือว่า sad song
อ่า
เลือกยากเลยนะ
อันนี้คือเลือกยังยังไม่เลือกใช่ป่ะยัง
ยังยังไม่ได้เลือกครับผมยังไม่ได้เลือก
ยากจังยากจัง
เพลงเศร้าดีกว่า
โอเคเพลงเศร้า
อ่าโอเค
sad song ไหนลองยกตัวอย่างเพลงเศร้าที่รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกเศร้าเหลือเกินคือไม่ได้เศร้าหรอกนะแต่ฟังแล้วเศร้าทิพย์ขึ้นมาเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเพลงนี้เลยนะ คิดได้ เก้าน้องเก้าเป็นคนร้อง
อ๋อ
ยิ่งว่าผมว่าเพลงเศร้าเนี่ยยิ่งเพลงของเพลงเศร้าของไทยเราเนี่ยคำพูดมันลึกซึ้งมากมันฟังแล้วมันแบบว่าบางทีอะถ้ามีความหมายกระทบจิตใจนะผมรู้สึกว่าเพลงเศร้าเนี่ยมัน
ใช่เมื่อโอ้โหเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะผมผมอกหักตอนเด็กๆอะ
มันดี อืม
เอ็ม พี สาม เลยเสียบหูฟังฟังเพลงเดิมไปเรื่อยๆ
จริง
โอ้
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะบอกได้ป่ะเพลงอะไรอ่ะ
โห แต่ไม่ได้ว่าจะทำตัวเหมือนเป็นอากาศไม่ต้องปวดหัวใจจะไม่ไปสัมผัสร่างกายใดๆ
โปเตโต้
ไม่ใช่แต่ว่า
เอมอรรถพลเอมอรรถพล
เอ็มพันธพล
เออเอาเหรอ
ไม่มีใครแทนใครได้เออ
เด็กเด็ก เด็กมากตอนนั้นเด็กมาก เด็กมากจำได้เลยอ่ะเพราะฟัง นานมากฟังแล้วก็แบบนั่งแบบกำ เอ็ม พี สาม เครื่องเนี่ย
คุณผู้ชมไปฟังได้ในยูทูบนะคะก็คือ
เป็น moment ที่ดีนะ มันเป็น moment ที่ดีเป็น moment ที่ดีเออเออ
เออ อ่ะเราไม่รอช้าพี่คุกกี้เราผ่านมาหลายชั่วโมงเอ้ยหลายผ่านมาครึ่งชั่วโมงอ่ะข้อสุดท้ายแล้วกันครับอันนี้ดูเป็นอาจจะเป็นการแบบได้ express ตัวเองเนาะว่าแบบเป็นคนแบบไหนนะครับโอเคข้อสุดท้าย เป็นคนชอบพูดหรือเป็นคนชอบเก็บ
อันนี้คุณคิดยังไง
ผมผมไปอยู่ตรงกลางนะครับ
อ่ะได้ได้
อ่าได้ได้
จริงๆ จริงๆไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ได้แต่
โอเค
หลง
เราเรียนรู้แล้วว่ากรอบมันเล็กไปจริงๆโอเค อัพอัพอัพบอกว่าอัพอยู่ตรงกลางแสดงว่าเป็นคนที่
เอออยู่ตรงกลางฮะอืม
ชอบเก็บเหรอหรือว่าชอบพูดคือหมายว่ามีความ balance กันยังไงเนี่ยเวลาเราอยากจะ express ความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ย
คือ คือด้วยด้วยตัวผมเองผม ค่อนข้างพูดชอบพูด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 นี่พูดอะไรเงี้ยแต่ว่า
เชื่อ
แต่ว่าหมายถึงว่า สิ่งที่เราพูดเราเราเราแค่ เราชอบให้ moment ต่างๆ moment ที่อยู่ณจุดนั้นๆอ่ะมันรู้สึกดีมันรู้สึกมัน happy มันมีความสุขหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของเราแบบเรื่องอะไรเงี้ยผมค่อนข้างเก็บมากๆคือถ้าถามเพื่อนผมหลายๆคนหรือว่า ใครก็ตามก็บอกว่าเออผมชอบเก็บไม่ชอบพูดบอกไม่ชอบบอกอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วเราก็ มันก็จะมีคนที่สบายใจที่จะบอกอะไร
อืมครับผม
แล้วก็แล้วก็เวลาที่เหมาะ ที่จะบอกด้วย สำหรับผมนะ
อืมขอบคุณครับ ไปไปที่เก้าครับเก้านี่เป็นสายเก็บ
เก็บครับเก็บ ส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะเป็นคนเอาจริงผมคนที่ที่น้อยเนื้อต่ำใจมากนะแบบว่าใครที่เป็นเพื่อนผมจริงๆหรือว่าได้มาสัมผัสจริงๆจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลามีเรื่องราวอะไรที่มันมากระทบจิตใจนะผมก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างเมื่อก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างปิดลับมากๆคือเราจะไม่เอาตัวเองไปไปรับรู้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยจิตใจเราถูกยกระดับขึ้นมานิดนึง เราพร้อมเราพร้อมที่เราจะ รับฟังอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดีมากๆในการที่เรารับฟังแล้วเราจะได้นำไปเราคนพอคนอื่นนะเราพอเรารับมาแล้วเราเรา นำมาแสดงออกมันสามารถนำไปปรับปรุงตัวเองได้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันได้
อุ๊ยเรื่องนี้เรื่องนี้ชอบมากเลยฮะและขออนุญาตแบบและถ้าเราสมมติว่าในฐานะคนที่ดูไปหกตอนเข้าใจอะไรผิดขอโทษด้วยและอย่าเพิ่ง spoil แล้วนะฮะแต่เรารู้สึกว่าหกตอนที่ผ่านมาฮะตัวนับสิบอะจะเป็นคนที่เปิดเผยความในใจของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆเลยในทุกเรื่องเพราะฉะนั้นการที่การที่เก้าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บแต่ต้องมารับบทเป็นนับสิบที่ค่อนข้างเปิดเผยทุกอย่างไอ้นิสัยของการเปิดเผยทุกอย่างของนับสิบมันทำให้ก้าวเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากลักษณะนิสัยแบบนี้บ้างไหมฮะหรือว่าที่เราบอกว่าเมื่อกี้ยกระดับความรู้สึกมันมาจากนับสิบมากน้อยขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยมันเกี่ยวข้องยังไงบ้างฮะ
มันยกยกระดับมากเลยนะเพราะว่าการที่เข้ามารับบทเป็นนักศิลป์เราเป็นคนที่พูดจาตรงๆมากมีมีมีไม่กี่อย่างที่ผมเนี่ยคล้ายตัวนับสิบมากในการ อย่างเช่นการพูดจาตรงๆไม่เกี่ยวอันนี้เขาเขียนมานิยายเขาเขียนมา
หล่อ
ผมก็เป็นคนพู จากตรงๆเนี่ยแล้วก็พอเราเอาได้มาเพิ่มเติมเอามาใส่ในตัวนับสิบเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่านับสิบเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างเปิดเผยเวลาเขาพูดอะไรเขาก็เปิดเผยตลอดแล้วเขาก็จะมีลูกเล่นในทางกระบวนการความคิดของเขาที่เรียกว่าหลอกล่อผู้ตรงข้ามอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่านี่มัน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 ได้อะไรพอเราเป็นคนที่เปิดเผยแล้วเรารับรู้อ่ะมันทำให้เรารู้รู้รู้การกระทำรู้ความคิดคนที่อยู่ตรงหน้าเราอะไรอย่างนี้ด้วยว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาแสดงความรู้สึกยังไงเรามันชัดเจนมากขึ้นมากกว่าเราเก็บไว้คนเดียว
โอเคแสดงว่าไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราในอีกหกตอนที่เหลือใช่ไหมฮะ
เยอะมากเยอะเลย
<laughs> โอเคไม่น่าจะมีนะ
เซอร์ไพรส์แน่ค่ะคุณพวง ดิฉันจะไม่ spoil แต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
เธอ spoil ฉันมาแล้วนุ้ย
เอาเหรอใจขอโทษ
<laughs> เธอ spoil เรื่องใหญ่ด้วยโอเคโทษทีครับโอเคน้องนุ้ยเชิญต่อเลยครับ
และนี่คือเกม This or That นะครับปรบมือให้ตัวเองครับเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอบหน้าจะทำกรอบให้ใหญ่ขึ้นนะคะเรียนรู้แล้วว่ามันยังไง